ตลาดหุ้นสหรัฐผุดขึ้นอย่างน่าทึ่ง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมดาวโจนส์เติบโตอย่างเห็นได้ชัดพุ่งขึ้น สองร้อยแปดสิบหกจุดหกสี่ จุดแสดงถึงความมั่นใจของนักลงทุนในการเติบโตทางเศรษฐกิจและผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน แต่ทำไมผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนกลับมีผลกระทบต่อตลาดหุ้น ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปัจจุบันอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสามจุดสองสอง จุด ซึ่งเพิ่มขึ้น สองร้อยแปดสิบหกจุดหกสี่ จุด หรือ ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากบริษัทหลายแห่งประกาศผลกำไรที่ดีกว่าคาดอย่างบริษัทโคคาโคลาเจเนอรัลมอเตอร์ จี เอ็ม และ สาม เอ็ม ที่มีรายได้และกำไรเพิ่มขึ้นในไตรมาส สาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนนี้มีบริษัทจำนวนมากในดัชนี เอ็น พี ห้าร้อย ที่ประกาศผลกำไรที่ดีกว่าคาดการณ์ซึ่งส่งผลให้ดัชนี เอ็น พี ห้าร้อย พุ่งขึ้น สิบจุดสองเจ็ด จุด หรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และดัชนี NASDAQ เพิ่มขึ้น หกจุดศูนย์สี่ จุด หรือ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมผลการปิดหน่วยงานรัฐบาลและสงครามการค้ากับจีนกลับไม่ทำให้ตลาดหุ้นวิตกกังวล ดัชนี ซี บี โอ อี Volatility Index วี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นมาตรวัดความวิตกของนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐลดลงอย่างต่อเนื่องบ่งชี้ถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นในการจัดการปัญหาทางการเมืองและการค้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แสดงความเห็นในเชิงบวกเกี่ยวกับการเจรจากับจีนและนายสกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐกล่าวว่าสถานการณ์กับจีนเริ่มผ่อนคลายลง และนักลงทุนกำลังจับตาอะไรในขณะนี้ นักลงทุนกำลังตั้งตาเร้าในการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ประจำเดือนกันยายน ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์สำคัญสำหรับการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐ Fed ในการปรับอัตราดอกเบี้ยในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม และ สิบ ธันวาคม ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนที่กำลังคาดหวังการลดอัตราดอกเบี้ย อ่านข้อมูลเพิ่มเติมจากข่าวที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง การลงทุนในยุคภาษีการค้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช สต็อก ขีดไฟแนนซ์ สแลช สต็อก สแลช หนึ่งห้าหกเก้าศูนย์เก้าศูนย์ สแลช สอง คาดการณ์การลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ ขีด นิวส์ สแลช หนึ่งห้าหกสามสามหกสาม สแลช สาม การลดอัตราดอกเบี้ยและผลกระทบต่อตลาดแรงงาน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ ขีด นิวส์ สแลช หนึ่งห้าห้าสองสองศูนย์เก้า สแลช ติดตามข่าวสารและการวิเคราะห์เศรษฐกิจล่าสุดกับเรา เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ X เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ธีแบงค็อกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนแนล สแลช ยู ซี เอ็ม เอฟ เอฟ เอ็ม ซี เอ็น วี อาร์ ซี จี ห้า เอ็น ที ดับเบิลยู ซี ซี สอง วี เอส จี